หมดแล้วว่ะ
โอ้โห
เป็นอะไรวะ
เชื่อน้ำหน้าหรือเปล่าแก้วเดียวหรือขวดหนึ่ง
แก้วเดียว
ฮะแล้วทำไมเป็นอย่างนี้วะ
ไม่รู้มันเป็นปวดเหลือเกินว่ะเฮ้ยไม่ไหวเออ
ปวดท้องเหรอ
เอาเฮ้ยไอ้ดำ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยไอ้มันมันเป็นไรวะ
ฮะ
มันไอ้ใจเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
แกไปทำมันทำไม
จะต่อยมันสองที ไม่ใช่
ไม่ได้ทำเหรอ
ไม่ได้ทำ
มึงแค้นเรื่องอะไร
ก็แอบดูเมียข้า เอ้เองนี่ก็ไปเรื่อยเปื่อย
เอาเป็นเรื่องเป็นราวมันเป็นอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เจอมันตรงไหน
เจอมันที่ท้ายวัดเนี่ย
ท้ายวัดตรงนี้เหรอ
เออ
แล้วจะพาไปไหน
เอาก็ต้องพาไปบ้านนะดิ
ป่วยบ้า
เอา
พาไปบ้านทำไมรู้เปล่าเนี่ยคนไม่สบายก็พามันไปวัด
เผาเลยเปล่า
บ่ายโมงเฮ้ยพาไปให้หลวงพ่อดู
หลวงพ่อเออ
หลวงพ่อแกเก่งนะเว้ย
เออจริงว่าข้าลืมนึกไปว่ะ
ไปหาหลวงพ่อดีกว่า
เออเออไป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 
เฮ้ยใจไหวป่ะ
เออเดี๋ยว
คนละข้าง
ภาระ เฮ้ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะเฮ้ยเนี่ย
เออ
นี่มันดิ้นทุรนทุรายเลยนะเว้ย
เฮ้ยใจทนหน่อยนะเว้ย
เออ
ไหวไหว
ถึงกุฏิแล้วถึงกุฏิแล้วเฮ้ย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 
เอ๊ะ วันนี้ทำไมอากาศมันอึมครึมอย่างนี้
เอ๊ะไอ้ใจมันหายตัวไปไหนวะ ปกติมันมากินเหล้ากับเรา
อืม ไหม
ผู้ใหญ่เนี่ยคนรักเป็นหมื่นคนเกลียดเป็นแสนจริงนะผู้ใหญ่เนาะสวัสดีลุง
นี่เธอถูกหวยหรือเปล่างวดนี้
ถูกไปร้อยหนึ่ง
อุ้ย
ฮะ
ดวงดีจังเลย
อะไรนะ
ถูกหวยจ้า
ถูกเท่าไหร่
ถูกไปร้อยหนึ่ง
เฮ้ยแกได้มาจากไหน
ก็จากลูกตาไง เมื่อวานอ่ะฉันเห็นแกอุ้มไก่ไว้สองตัว แล้วฉันตีไปเก้าสองเลยถูก
ผู้ใหญ่เก้าสองครับงวดนี้
อืมตอนหน้าลุงผู้ใหญ่จริงเลย
เขาก็ถูกหวยอ่ะพี่
เอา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 ทุกคนฟังนะไอการเล่นพนันเล่นอะไรพวกเนี้ยไม่ว่าหรอกแต่เล่นอะไรอ่ะให้มันเล่นเพียงหอมปากหอมคออย่ามันมากนักนะถ้าผิดพลาดอะไรขึ้นมานะอืมพวกเรามันจะเดือดร้อน นะ เออ
ผมว่าข้างบนแน่ๆเลยเก้าสอง
เออเข้าไปละ
อย่าลืมนะ งวดหน้าอย่าลืมนะ
เก้าสองเก้าสองใช่ไหม ไก่ก็เดี๋ยวฝากด้วยนะไก่ก็เก้า สองตัวเก้าสองแล้วเพิ่มผู้ชายเก้าสามงวดนี้
ได้แม่แค่นี้แล้วมันจะพอกูหรือวะเนี่ย อะ พระนี่วะ เฮ้ยพระอาจารย์พระอาจารย์เป็นไงเนี่ยพระอาจารย์ เป็นไข้หรือเปล่าวะเนี่ย อาจารย์ อาจารย์เป็นไงเนี่ย
ไม่สบาย
โอ้ โอ้สงสัยไข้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 หนักเลยเนี่ยกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย น้ำน้ำก่อนไหวไหมโอ้ไหวไหมไหวไหมโอ้ลุกลุก โอ้ย อาจารย์กินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย โอ้ยไข้ขึ้นสูงมากเลยเนี่ย เป็นไข้ป่าไข้มาเรียอะไรแน่เลยเนี่ย โอ้ เดี๋ยวผมผมพาไปไปหาหลวงพ่อไปไหวไหมไปไหวไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปโอ้ไม่ไหวถ้างั้นเดี๋ยวผมไปหาหลวงพ่อ ไปนิมนต์หลวงพ่อมาดู หลวงพ่อมียาไม่ไหวพระอาจารย์นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนโอ้ยเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมมาอ๋อนอนนอนก่อนนะ โอ้ยหายาก็ไม่ได้อย่างใจแถมยังมาเจอพระป่วยอีก จะทิ้งหรือก็ใช่ที่
เฮ้ย เฮ้ย อ้าวโหยไอ้ดำแกเศร้าทำไมวะไอ้ใจนะเว้ยมันตายไปแล้ว นี่ขนาดมันเป็นเพื่อนกับข้านะเว้ยข้ายังไม่เศร้าเท่าแกเลยแล้วมึงเศร้าไปทำไม
ไอ้ที่ข้าเศร้านะข้าไม่ได้เศร้าไอ้ใจหรอก
เอ้าแล้วเศร้าเพราะใครวะ
เศร้ามีดเองนี่แหละ
อุ้ย
จะมาโดนหน้าข้าดิ ข้าแปลกใจว่ะ
ทำไมวะ
ก็หลวงพ่อเขาบอกว่าไอ้ใจมันโดนของ
แกไม่เห็นยังไงหนังควายเต็มปากเลยอ่ะ
สงสัยมันกินควายไป
เออสองตัว
อยากจะรู้เหลือเกินว่ามันเอาเขาควายไว้ไหน
อ๋อเขาบนหัวแกไงเดี๋ยวก็เฉาะให้เลย คนอะไรกินควายทั้งตัวเออ
เอ้าเฮ้ยไอ้มัน
อ้าวไอ้มีไอ้บน
ทำอะไรกันวะเนี่ย
เอ้าหุงข้าวมั้งไม่เห็นแล้วเนี่ย
โอ้ไปกินเหล้ากับข้าไหม
ไม่กินนะเดี๋ยวก็ตายไปใจหรอก
ฮะเมื่อวานนี้ข้ายังชวนมันกินเหล้าอยู่เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรนะ
ไอ้ใจฮะ
เอ็งบ้าหรือเปล่าสองคนเองเนี่ยฮะ
โอ้
เออไอ้ใจเนี่ยมันตายไปเมื่อวันซืนเนี่ยเอ็งรู้เปล่า ข้าสองคนเนี่ยยังหามไปเนี่ยมันตายกลางวัดเลย
เออ
พูดแล้วขนลุก
ที่ข้าเห็นเมื่อวานมันก็เป็นผีสิวะ
เฮ้ย อะไรมันขวางทางกูวะ
ผี เฮ้ยมึงรอกูด้วยเลย
เฮ้ยพวกแกวิ่งหนีอะไรกันวะ
เฮ้ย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  แม่ไอ้พวกนี้มัวมาเล่นอยู่ได้ตะวันโพเพแล้วจะมืดจะค่ำแล้วเองเองไม่กลับบ้านเองไม่กลัวผีแต่ใจเลยเดี๋ยวมันหลอกนะมึง
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้พวกนี้ เฮ้ยพวกนี้ดูดิไปตูดจันเลย แม่กลัวผีที่ท่า แม่ไอ้เด็กพวกนี้เว้ยเออ
ไอ้ดำ จะไปไหน
ว้ายโอ้ไอ้มั่นเอ้ย เอ็งมาทำไมไม่ให้ซุ้มให้เสียงวะโอ้ข้าตกใจหมดเลยอ่ะ
ตกใจโอ้ยพ่อขี้กลัวจะไปไหนเนี่ย
อ้าวก็ข้าก็ไล่เด็กมันกลับบ้านนะดิมันจะมืดอยู่แล้วอ่ะ
หลอกผี
เออหลอกหลอกไอ้ใจเลย
เฮ้ยไอ้ใจอยู่ข้างหลังแกเนี่ยน่ะทางนี้โอ้ยบ้า
เฮ้ย วิ่งหนีอะไรกันวะผีตาใจ ฮะผีตาใจ
โอ้โหเว้ยเฮ้ย วิ่งหนีใครมาวะเนี่ย
เออ
ไอ้ลิ้นสิวะ
เอ้าเฮ้ย
เอา
พวกแกยังกินเหล้ากันอยู่อีกเหรอเนี่ย
เออ
ปะโถเอ้ยเดี๋ยวก็ตายแบบใจหรอกเออ นี่ ถ้าพวกแกตายแบบใจนะเว้ยข้าสองคนไก่ดำจะไม่เผาศพพวกแกเด็ดขาด เชิญกินให้ตายไปเลย
ไม่เผาก็อย่าเผาสิวะ
เฮ้ย
กินต่อเว้ย
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
เจริญพรโยม มีธุระอะไรนะ
คืออย่างนี้ครับหลวงพ่อตัวกับผมเองเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆครับหลวงพ่อคือผมเป็นคนที่แข็งแรงอยู่แล้วแล้วอยู่ๆมันก็มีอาการแบบบางครั้งก็หน้ามืดไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมไม่เข้าใจครับว่าว่าทำไมตัวผมเองถึงเป็นอย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้นในหมู่บ้านของผมเยอะมาก และอีกอย่างหนึ่งลูกบ้านของผมก็เป็นเหมือนผมนี่แหละครับหลวงพ่อครับ ฮะ ฮะ เฮ้ย จะให้หลวงพ่อช่วยสักหน่อยว่าจะให้กับผมทำยังไงจะช่วยเหลือลูกบ้านผมได้ยังไง
เข้าใจแล้วโยม เจริญพรทุกคน เห็นหรือยังไม่ต้องไปดูใกล้ไกลที่ไหนดูไอ้ใจเป็นตัวอย่างที่ใจตายไปเนี่ยด้วยวัยยังไม่เท่าไหร่ตายเพราะเหล้าแท้ๆเพราะฉะนั้นคำว่าเหล้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งสิ้นลูกหลานเยาวชนที่กำลังเรียนต้องตั้งใจเรียนอาตมาเป็นพระก็เป็นเพียงแต่ผู้ที่จะทำช่วยบำรุงพระพุทธศาสนา ให้จรรโลงไว้คู่กับความดีของญาติโยมทั้งหลาย เด็กๆเยาวชนมีหน้าที่เรียนหนังสือต้องเรียนต้องรักพ่อแม่เป็นที่ตั้งไม่ต้องไปรักเพื่อนฝูง เพราะเพื่อนฝูงเนี่ยสิบคนจะมีคนดีทักสองคน ทุกคนบอกว่ารักเราหมดเราเป็นเพื่อนสนิทรักกันมากมีอะไรจะตายแทนกันได้ ถ้ามีอะไรจริงๆนะให้เพื่อนมาตายแทนที่มันจะมาไหมไม่มาหรอกแล้วโตขึ้นมา แทนที่จะช่วยครอบครัวให้มีแต่ความผาสุกแต่รายได้ต่างๆที่จุนเจือของครอบครัวเอาไปกินเหล้า
มึงอะชวนกูกิน
มันเป็นเพราะเหตุใดสติสัมปชัญญะของคนต้องอยู่กับตัวอย่าลืมตัวอย่าขาดสติอาตมาไม่ได้แช่งใครเจ้าใจที่สิ้นชีพไปเนี่ย ก็เพราะเหตุว่า เหล้าเหล้าไปกัดกร่อนเส้นเลือดทุกอย่างในร่างกายทำลายอวัยวะภายในของร่างกายตับไตไส้พุงทั้งหมดเพราะเหล้ามีสารเสพติดอยู่ข้างในกินแล้วจะทำให้สมองเสื่อมขาดสติตอนหนุ่มยังมีกำลังก็ยังดีอยู่ แต่ยังมีมนุษย์อีกจำพวกหนึ่งที่นั่งอยู่หน้าอาตมานี่แหละ กินเหล้า อาตมาไม่ได้ว่าใคร แต่ว่าเขาจะรู้ตัวของเขาเอง เขาเป็นทาสน้ำเมาเป็นทาสเหล้า สิ่งเหล่านี้ให้เขาไปคิดกันเอาเองว่า คืออะไร ไอ้พวกที่พาเราไปเข้าวงเหล้าวงการพนันนั่นแหละอย่าได้ไปคบ เพราะคนเหล่านั้นเขาขาดสติไปแล้ว อ่ะเจริญพรทุกคน
สาธุ
ผีหลอกเฮ้ยผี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 
กูเองกูเองกูเอง
โถ่ไอ้บ้ามาก็ไม่บอก
คุมหน้าไว้พางอำพราง
โอ้โห
อ่าขันรั่ว
รัวเลย
โอ้
ตกทำไม
ยกไปทางขันเลย เดี๋ยวหลวงพ่อมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขันมา
ขอเจริญพร ญาติโยมท่าน ผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ทางวัดไพรพัฒนา พร้อมคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่สวง ก็ขอเจริญพรขอบคุณ ญาติโยมทุกท่านที่ได้มาร่วมงาน สรงน้ำเปลี่ยนผ้าไตรหลวงปู่สวง งาน ที่ผ่านมา เมื่อวันที่ห้าถึงวันที่สิบห้าเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก งานสรงน้ำเปลี่ยนผ้าไตรหลวงปู่สวงนี้ โดย ทางวัดได้จัดให้มีการ บรรพชาอุปสมบทหมู่ หนึ่งร้อยแปดรูป บวชเนกขัมมะ จารินีปฏิบัติธรรมกรรมฐาน เพื่อกันกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ ก็มี ญาติโยม ผู้มีศรัทธาได้มาร่วม บวชปฏิบัติธรรมในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก แล้วก็ ญาติโยมสาธุชนทั่วไปที่มาร่วมงาน ทอดผ้าป่าบูชาคุณแล้วก็ร่วม พิธีเปลี่ยนผ้าไตรหลวงปู่สวง กันอย่างเนืองแน่น รวมทั้ง เจ้าหน้าที่ และคณะกรรมการทุกฝ่ายที่ ช่วยเป็นภาระธุระให้งาน ดำเนินผ่านมาด้วยดี ทางวัดไผ่พัฒนาก็ขอเจริญพร ขอบคุณทุกๆท่านณโอกาสนี้ด้วย แล้วก็ขอฝาก ข่าวเล่าบุญบอกพี่น้องญาติโยมและ คณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่สวง ทุกท่านทุกคนด้วย ในวันที่ห้า ถึงวันที่เก้ากันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ เป็นวันทำบุญ ครบรอบ วันละสังขารหลวงปู่สวง ในงานนี้ ก็มี พิธีเททองหล่อ รูปเหมือนหลวงปู่สวง เท่าองค์จริงจำนวนห้าองค์ แล้วก็จัดให้มีการบวช เนกขัมมจารินีปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ฉะนั้นก็ขอเชิญชวนบอกกล่าวเล่าบุญ ท่านสาธุชนคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่สวง ได้ร่วมงาน ครบรอบ สิบสามปี วันละสังขารหลวงปู่สวง เททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่สวงเท่าองค์จริง ห้าองค์ แล้วก็ ร่วมทอดผ้าป่าบูชาคุณ เพื่อนำรายได้สมทบสร้างมณฑปปราสาทหลวงปู่สวง ให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์ ฉะนั้นโอกาสนี้ก็ ขออำนวยพรให้พี่น้องญาติโยมท่านผู้ฟัง ทุกทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะสุขภละ นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ความคิดความปรารถนา จงเป็นผลสำเร็จจงทุกประการทุกท่านเทอญ
ในที่สุด เองก็มาจนได้
มันเป็นคนฆ่าตัดชีวิตข้าต้องเอาชีวิตมัน
เจ้าเป็นผีก็อยู่ส่วนผีเองอยากจะลองดีกับข้าเหรอ ไป
อู้